ใหม่ Yamaha XMAX Connected ไทย Yamaha เปิดตัวรถจักรยานยนต์ออโตเมติกรุ่นใหม่ของเมืองไทย พร้อมส่ง Yamaha XMAX Connected ในคอนเซปต์ Follow the Max กับการพัฒนาอีกขั้นแห่งสายพันธุ์ Max Series ด้วยดีไซน์ใหม่สุดพรีเมียม สปอร์ตหมดหัวจรดท้าย พร้อมด้วยฟีเจอร์ใหม่ รวมถึงการรับประกันนานกว่า ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร Yamaha XMAX Connected ออกแบบดีไซน์ใหม่ Express the New Max Style แฟริงหน้าออกแบบใหม่ ช่วยให้การควบคุมคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ให้ความกระชับและให้เส้นสายที่ต่อเนื่องจากด้านบนลงมายังบังโคลนหน้า ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ใหม่ ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ เอกลักษณ์ใหม่สไตล์ X มาพร้อมฟังก์ชันไฟ Full แอล อี ดี ทั้งคัน แบบแยกดวงทั้งหมด ปรับตำแหน่งไฟเลี้ยวไปที่ระดับแฮนด์ช่วยให้รถโดดเด่นและมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น แฟริงรูปทรงบูมเมอแรงที่มีลักษณะคล้ายเฟรม เชื่อมต่อจากยูนิตสวิงมายังล้อหน้า เพื่อให้รู้สึกถึงโครงสร้างรถที่มั่นคงและแข็งแรง รวมถึงการส่งกำลังของเครื่องยนต์ และมีดีไซน์ Head Outlet ใหม่ที่ช่วยระบายความร้อน เบาะนั่งและที่เก็บของดีไซน์ใหม่ ช่วยควบคุมตัวรถได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ปราดเปรียวทำให้รู้สึกปราดเปรียวขึ้นลงได้ง่าย พร้อมทั้งที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบด้วยกัน ชิวหน้าบังลมดีไซน์ใหม่ และก้านกระจกอลูมิเนียม เสริมความสปอร์ตพรีเมียมยิ่งขึ้น โดยออกแบบใหม่ตามหลักแอโรไดนามิก และตัวชิวหน้าเองสามารถปรับระดับเลื่อนได้ สอง ระดับด้วยกัน ในส่วนฟีเจอร์ยังมาพร้อมกับเรือนไมล์แบบใหม่แสดงผล สอง หน้าจอ เพิ่มการแสดงข้อมูลการขับขี่ และข้อมูลจากสมาร์ทโฟน ตลอดจนฟังก์ชันระบบนำทาง บนหน้าจอสี ที เอฟ ที Infotainment สี่จุดสอง นิ้ว และจอดิจิตอล แอล ซี ดี สามจุดสอง นิ้ว เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y-Connect เพื่อดึงข้อมูลต่างๆตัวรถมาโชว์ได้ รวมไปถึงระบบนำทางจาก Garmin Navigation อีกด้วย ทางด้านเครื่องยนต์ยังคงสมรรถนะด้วยเครื่องยนต์ Blue Core สามร้อย ซีซี ที่ผ่านมาตรฐาน Euro ห้า ตัวเฟรมเองแข็งแกร่งแต่น้ำหนักเบา ผนวกกับโช้คหน้า telescopic แบบรถสปอร์ตขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร ให้ความมั่นคงทุกการควบคุม และตอบสนองต่อการขับขี่ได้ดีเป็นพิเศษ ส่วนระบบเบรกเองปรับจูนมาใหม่มาพร้อมด้วย เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติทั้งหน้าและหลัง ป้องกันล้อล็อกทั้งสองล้อ ก้านเบรกปรับจูนใหม่ให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ปรับระดับการเบรกได้อย่างละเอียด ทำให้การเบรกนั้นยอดเยี่ยมทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำ อีกทั้งยังมาพร้อมกับ Traction Control System ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ซึ่งช่วยปรับสมดุลความเร็วล้อหน้าและหลังให้สัมพันธ์กันอีกด้วย ล้อและยางยังคงมาพร้อมกับล้อแม็กซ์และยาง tubeless ขนาดยางหน้า สิบห้า นิ้ว และยางหลัง สิบสี่ นิ้ว โดย New Yamaha XMAX Connected จำหน่ายด้วยกัน ห้า สีได้แก่ สีเขียวดำ Dark Petrol สีแดงดำ Ruby Red สีเทา Ice Fluo สีดำ Midnight Black และสีน้ำเงิน Icon Blue